สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์ ตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยราม 39 นะครับ รามคำแหงนะครับ
บริเวณไหนครับช่วงนี้ครับ
บริเวณหน้าเซเว่นนะครับ ปากซอยนะครับ
ปากซอยนะครับ วันนี้เกตตี้จะมาทำอะไรครับ
จะมารีวิวร้านนี้นะครับ
ร้านอะไรครับ
ชื่อร้านว่าลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรราม 39 นะครับ
ขายไม้เท่าไหร่ครับ
10 บาททุกไม้ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับ
สวัสดีครับแม่ค้าครับ
ค่ะ
แม่ค้าขายลูกชิ้นกี่แบบครับ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรบ้างครับ แนะนำหน่อยครับ
เป็นลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่ค่ะอันนี้เต้าหู้ปลาค่ะ
แบบนี้อะไรครับ เต้าหู้ปลา
อันนั้นเป็นลูกชิ้นปลากายค่ะ
ลูกชิ้นปลากาย
อันนี้เป็นลูกชิ้นปูค่ะเต้าหู้จ๊อปูค่ะ
อันนี้นะครับ จ๊อปู
จ๊อปูค่ะ
นะครับ
อันนี้ลูกชิ้นไก่ค่ะ
ลูกชิ้นไก่นะครับ
อันนี้สาหร่ายบ๊อบ
สาหร่าย
ค่ะมีตะโก
ครับ
ค่ะ อันนี้หนังกรอบค่ะ
หนังกรอบนะครับ
อันนั้นลมควันไก่ค่ะ อันนี้ก็เป็นลมควันไก่เหมือนกันค่ะ
ครับ แล้วก็ไส้กรอกแดงใช่ไหมครับ
อันนี้ไส้กรอกแดงเม็ดเล็กค่ะ อันนี้ลูกชิ้นปลาหมึกค่ะ
ครับ ซื้อมาจากไหนครับ
เป็นของตลาดคลองเตยบ้างบางกะปิบ้างค่ะ
นะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มอะไรครับ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทำเองค่ะ
อ๋อทำเองนะครับ
ทำเองทุกวันค่ะ อันนี้ก็น้ำจิ้มหวานทำจากน้ำจิ้มถั่วทำเองทุกวันเหมือนกันค่ะ
ถั่วลิสงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถั่วลิสง
แล้วก็มีแถมผักอะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นบางวันจะมีแครอทแล้วก็หัวไชเท้าค่ะ บางวันก็จะเป็นพวกผักกะหล่ำผัก
ครับ
ตั้งโอโหระพาธรรมดา
ขายที่ทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะยกเว้นมีงานตั้งแต่บ่าย
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
2ถึง 4 โมงค่ะ
บ่าย 2ถึง 4 โมงเย็น
บางทีก็ 4 ทุ่ม <laughs> แล้วแต่วัน
4 ทุ่มแล้วแต่ บางวันก็หมดเร็วก็กลับเร็วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วแต่
แต่ละครั้งนึ่งนานไหมครับ
นึ่งนานไหม
ก็จะสุกนะครับ
นึ่งประมาณ30 นาที
30 นาทีนะครับ อ๋อ ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาชอบแบบไหนครับ
ลูกค้าจะชอบกินพวกเป็นลมควันค่ะลมควัน
เป็นอะไรนะครับ
ลมควันอันใหญ่ลมควันอันนี้ ควันอันนี้ใช่ค่ะ
ลมควันใช่ไหมครับ
แล้วก็จะเป็นลูกชิ้นปลาหลักๆจ๊อปู
ครับ ไม้ละ10 บาททุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเห็นไหม
ถ้างั้นเราขออุดหนุนนี้นะครับ1 ไม้
ค่ะ
2 ไม้แล้วก็อะไรครับ
อันนี้ก็
อะไรครับที่นิยมครับ
ลูกชิ้นปลาค่ะ
เอาลูกชิ้นไปกันนะครับ
ชิ้นปลา
ก็เป็น3 ไม้นะครับ
จ้า ยำไหมคะ
ไม่ยำครับ
ไม่ยำนะ
อ๋อถ้ายำก็ราคาเท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยำฟรีค่ะ
แม่ค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อนุชค่ะ
ชื่อนุชนะครับ
จ้า
อ๋อ
นุชลูกชิ้นนึ่งราม 39นะคะ
ครับ และมีบางครั้งที่ไปขายที่อื่นมีไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มี มีช่วงหนึ่งที่ลูกสาวขายอยู่ที่มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
ครับ
มีที่หนึ่งอันนี้ใส่น้ำจิ้มอย่างเดียวนะคะ
ครับน้ำจิ้มอย่างเดี ดียวนะครับ
ค่ะ
ครับเกตตี้ครับที่จ่ายตังค์พี่เขาครับ
ครับขอบคุณครับ
ทั้งหมด 30 บาทใช่ไหมครับ
ค่ะ ขอบคุณครับ
คราวนี้เกตตี้ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟิตไซและเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
อ่า ครับเดี๋ยวพี่กดไลค์ครับ
คลิปนี้ลง ช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ครับผมพี่ติดตามครับ
ครับ โอเคนะครับ
จ้า
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขายดีๆรวยเฮงนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโอเคนะครับ เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย